สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียดัมซิ่งอีกเช่นเคยนะคะ เสี่ยเบียร์ไปเซี่ยงกงมาพี่น้องได้หยังดอก พาแต่ฉันไปเสียเงิน ไปซื้ออิหยังมาอีกดอกนี่ เพิ่นแล้วเพิ่นก็ล้างเด้ เพิ่นก็ล้างอยู่พู้นน่ะ ล้างเช็ดดีคัก
ของมักเนาะ
สะอาดกว่าเจ้าของอีก
ของมักเนาะ
เทิงอิหยังเทิงฝาครอบล้อเทิงกระทะ เก็บไว้ในห้องนอนพู้นเดะ
ไปเบิ่งกระทะไปเบิ่งกระทะ
เอ้ย
ไปเบิ่งกระทะ
เบิ่งกระทะ มีการว่าอวด ไปเบิ่งกระทะว่าซั้น พู้นน่ะ เพิ่นได้กระทะมานะ เพิ่นอวด เพิ่นว่าไปพู้นน่ะไปเบิ่งกระทะเพิ่นว่า อันนี้ฝุ่นเกาะซื่อซื่อ เฮ้ย ซื้อมาเก็บสะสมไว้ ไว้หม้องใดฉันบ่ว่าดอก ไว้หม้องนอนแหม ฝาครอบล้อเอาไว้ในหม้องนอนแหม เฮ้ย น่ะ ล้างอย่างดี โอ๊ย ถ่ายคลิปยามใดมาตดใส่แต่กล้อง ไผสิชนะตัดออกบ่ตัดดอกเด้อ
ระบบขับถ่ายมันดีพี่น้อง
<laughs> บ่ตัดดอก <laughs> เหม็น พู้นน่ะล้างเกลี้ยงกว่าเจ้าของอีกเนาะ
บ่ว่าแล้ว
อื้อ
แต่เมียยังบ่ได้ล้างปานนี้เลย
หือ
ถอดแล้วก็ใส่เลยเหรอ
เรื่องคำเว้า ฝนก็ตกเบิดมื้อนะคะ ตกแล้วก็เซา เซาแล้วก็ตก
ขายคือเก่าเลยพี่น้อง
ขายคือเก่า
บ่มีเงินกินล่ะขายคือเก่า
<laughs>
ใครสนใจทักมาครับของแท้นะ
ขายซุอย่าง
ยุ่นครับยุ่นแท้จับดมแล้ว
ถิ้มเบอร์ไว้ให้เพิ่นแหน่ อั่น
สนใจชิ้นไหนก็ สอบถามเข้ามาครับ 0884746382ครับ
ให้ซุคลิปหั้นล่ะหวาเบอร์นั่น หากมีคอมเมนต์ถามเบอร์ซุคลิปว่ะ เดี๋ยวสิ
เข้าหาบ่เห็น
ทิ้งไว้ไอ้ ใต้คลิป สิทิ้งเบอร์ไว้ให้เด้อค่ะ ล้างแล้วมันก็ใหม่เดะล่ะเนาะ
ไม่นะ เป็นของเก่าญี่ปุ่นเลย ถอดมากับมือเลย
อืม ขายแพงไหมเนี่ย
ขายก็ ราคาก็ เดี๋ยวให้นอนฝันเอากันครับมาแรก ว่าจะเอาเท่าไหร่
อื ม
ฝันในเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ
ถามราคาซื้อบ่บอกดอกค่ะ เพราะว่าลักซื้อย้านเมียรู้ บ่บอกราคาซื้อดอก
ซื้อ5,000ขาย3,500ก็ได้ครับ
<laughs> บ่ว่าแล้ว ตั๋วว่าซื้อฝาครอบล้อมา5,000เนาะ เพิ่นซื้อมาเท่าใด 15,000 บ่ เอ้ย
เอ๊ะ
เมียสิลักไปขาย8,000ได้กำไรเฉยแหล้ว
ขับรถมาแนมหนาอีก
ฟ้าวล้างฝนสิตกรำ
เก๋าหรือเปล่าวะ
<laughs>
มีปัญหาหรือเปล่า
อ้าวเขาอาจจะเป็น FC ก็ได้
ขับรถมาจอดมองหน้านี่หมายความว่าไง
ฝนตกไปไสก็บ่ได้นะคะ ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้
เดินหน้าทำอะไรครับนอนเว้นครับ
ไปไสได้แต่มอง <laughs>
ปลาเราว่าฝนตกเป็นถือใจเราเลยเหรอ
เลาไปใส่มอง ได้ปลามาประมาณ4 โล <laughs> 3-4 โลนะคะ แต่ว่าเลาซื้อมองไป4,000โอ้โฮ อันนี้ล้างซันไลต์ใช่ไหม
ล้างสไลด์เฉยนะครับยังไม่ได้ขัดนะพี่น้อง
นี่ขนาดล้างซันไลต์เฉยๆมันยังดูเงาๆอ่ะ
ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ ขายทุกอย่างครับอันยืนเบายังอยู่นี่ก็ขาย
มาซื้อเอาข้อยแหน่นะ ข้อยสิสมน้ำหน้าคนเบิ่ง
ไปสมนาคุณเลย
<laughs>
เอ๊ะ
มาซื้อข้อยแหน่พี่น้อง เขาสิแถมข้าวสารให้อยู่ดอก ซื้อไปไว้ท่าล้างรถก็ได้เด้อ ผู้ใดมีรถหกล้อรถ10ล้อก็ได้ รถหยังก็สิล้างดอก พู้นน่ะ เบิ่งขัด ล้างของเช็ดของนี่เช็ดดี รถก็ล้างดีนะคะ เช็ดจนว่าสะอาดจนว่าเงา บัดตัวเจ้าของอะนะ
น้ำว่า
น้ำก็บ่อยากอาบ เฮ้ย อะคือเงาะป่านี่แหมพี่น้อง ปานนั้นล่ะกะลาวสิขายเมีย เฮ้ย <laughs> เป็นตาซังเนาะ เบิ่งนะหันอันนี้หันดากให้กล้องอีก แล้วอันอยู่เทิงรถนี่อิหยัง
บันได
บันได ใส่ตรงไหนอะ บันไดใส่ตรงไหน
มาใส่ตรงมีประตูไง
ข้างๆเหรอ ข้างๆประตูเหรอ ฝนก็สิตกนะคะ มืดครึ้มเบิ่งนะ ฝนตกเบิดมื้อ ตกแล้วก็เซาเซาแล้วก็ตก
เอาให้เบิ้งเอาให้เบิ้งเอาพี่น้องให้เบิ้ง งามบ่
งามบ่ <laughs>
โอ้
ข้อยถามราคาซื้อมานี่เลาบ่บอกเดะพี่น้อง เลาบ่บอกราคาซื้อ
บ่บอกดอก คันบอกเจ้าก็ด่าข่อยตัวเนาะ
นั่น เบิ่งว่ะ เบิ่ง
ให้ผู้สาวให้ FC เบิ่งแน่นั่น
ถ่ายผู้สาวให้ FC เบิ่งว่าซั้น ผู้สาวสิมื่นขี้ตม <laughs> ผู้สาวเข้าออกเสี่ยเบียร์ก็จอบตลอดนะคะ อื้อ
เขาเปิดจังไดวะ อ๋อ
เออ มันก็ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะ
อืม เบิ่งงามบ่พี่น้องงามบ่
อืมงามบ่ซื้อมาจักบาทนี่
ฮะ
มาจักบาทหมดจักบาท
ซื้อมาบ่แพงดอก ถ้าแพงสิซื้อติล่ะ
อืม ทักคันแม่นทักไปถามอั่นผู้ที่เลาซื้อนำเขาตั๋วช่วยกันนะคะ เขาย้านบ่ได้ลูกค้าเขาสิตั๋วช่วยกัน สิว่าอั่นมีโปรโมชันลดครึ่งราคาติเนาะ
บ่ว่าดอก
เออ อืม อย่าเอาอันนั้นขูดมันจะไม่เป็นรอยเหรอ
ดูนี่ออกอยู่ภาพอยู่
บันได เออ มันก็ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะ
ไม่
เงาๆอยู่อะ
อืม
มันยังเงาๆอยู่เลย พี่น้องมาซื้อแหน่เด้อ มาซื้อเลาแหน่ก่อนเลาสิขายเมีย
ขายหมดเลย
งานบ่ได้เฮ็ดนะคะบ่มีเงิน เขาเรียกว่าอะไรอันนั้นไฟเหรอ
ไปท้าย
ไฟท้ายกับบันไดนะคะ งามงามเดะคันฉันว่างามเชื่อโลดมาซื้อแหน่ ก่อนเลาสิบ่มีเงินเลาสิขายเมีย โทรมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะ inbox ทาง Facebook มาก็ได้
หรือจะอินบอกมาก็ได้นะ
inbox Facebook นะคะบอใบไม้จุด แล้วก็เบียร์
ถ้าเจ้าทักมาถามซื้อข่อยถือข่อยบ่ตอบเด้
วรรค ดัมซิ่งนะคะ
ถ้าทักมาถามซื้อถือข่อยบ่ตอบเด้
<laughs>
ข่อยบล็อกพร้อม
บอกจิ้มพ่อมาติ
บล็อกถิ่มพร้อมขอหาซื้อของถือ
เจ้าถามซื้อข่อยถือโพดแม่นบ่
อืม
ไหนลองเอาน้ำล้างดิ เออใหม่ดิ มันเงาเงาอยู่เลยอ่ะ เออแค่ล้างซันไลต์ออกนิดเดียวอ่ะ ดู นี่เห็นบ่ เงาคัก สะอาดกว่าคนล้างอีกเห็นบ่นี่ เอ้ยเปียกคน ค่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อค่ะ บ่ซั้นก็ inbox มา ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> มื้อหนึ่งบ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกนะคะ มีแต่นอนวัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันเด้อค่ะ ก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ล่ะค่ะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ
เอาไปเช็ดให้หน่อยไป แม่พูดดิเอา
เอาไปเอาผ้าเช็ดบ่
เออผ้าให้ก่อนบอกไปเช็ดในห้อง
น่ะเห็นบ่ใช้เมียแล้ว
เอาไปทีละอัน ค้างไว้ก่อนก็ได้
ไปก่อนค่ะ ไปแล้ว
ไม่เป็นไร